สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Car Matrix ช่องที่เราจะพาทุกคนไปอัปเดตรถยนต์รุ่นใหม่ ฟีเจอร์เด็ดๆ และราคาล่าสุดที่คุณควรรู้ ถ้าคุณรักรถเหมือนกับเราอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดรถรุ่นต่อไปที่เราจะมารีวิว วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่หลายคนตั้งตารอ นั่นก็คือ BYD Dolphin ปี สองพันยี่สิบหก ครับ เป็นรุ่นที่อัปเกรดจากความสำเร็จของรุ่นก่อนหน้า โดยเฉพาะในตลาดประเทศไทยที่เริ่มให้ความสนใจกับรถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้นเรื่อยๆ BYD Dolphin ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงใช้แนวคิดการออกแบบที่เรียกว่า Ocean Aesthetic หรือความสวยงามแบบท้องทะเลซึ่งเป็นดีไซน์ที่ให้ความรู้สึกโค้งมน ลื่นไหลดูน่ารักแต่แฝงด้วยความล้ำสมัย มีความเป็นมิตรต่อผู้ใช้ทุกเพศทุกวัย ไฟหน้าคู่แบบ แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่โฉบเฉี่ยวพร้อมไฟ Daytime Running Light แบบเส้นคมชัดทำให้รถดูโดดเด่นทั้งกลางวันและกลางคืน ส่วนด้านท้ายรถก็มีการเปลี่ยนดีไซน์เล็กน้อยให้ดูทันสมัยมากขึ้น ด้วยไฟท้ายแบบ แอล อี ดี เต็มแถบที่พาดจากซ้ายไปขวา ขนาดของตัวรถยังคงอยู่ในกลุ่มแฮชแบ็กขนาดเล็ก เหมาะสำหรับการขับขี่ในเมืองลัดเลาะในซอยแคบๆ หรือหาที่จอดในห้างสรรพสินค้าได้อย่างสบายๆ มิติตัวถังอยู่ที่ประมาณ สี่พันสองร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร และสูง หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร ในด้านของขุมพลัง BYD Dolphin ปี สองพันยี่สิบหก มีให้เลือก สอง รุ่นย่อยในไทยรุ่นมาตรฐานมาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้ากำลัง เจ็ดสิบ กิโลวัตต์ หรือประมาณ เก้าสิบสี่ แรงม้า และรุ่น Long Range มากับมอเตอร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ หรือราวๆ สองร้อยสี่ แรงม้า ขับสนุกกว่าเดิมแบบชัดเจน แบตเตอรี่ Blade Battery ลิขสิทธิ์เฉพาะของ BYD ก็ยังคงใช้งานอยู่ในรุ่นนี้ โดยมีให้เลือกทั้งขนาด สี่สิบสี่จุดเก้า กิโลวัตต์ชั่วโมงสำหรับรุ่นมาตรฐานซึ่งสามารถวิ่งได้ประมาณ สามร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้ง และขนาด หกสิบจุดห้า กิโลวัตต์ชั่วโมงสำหรับรุ่น Long Range ที่สามารถวิ่งได้ไกลถึง สี่ร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ระบบชาร์จรองรับแบบ ดี ซี Fast Charge ได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ สามารถชาร์จจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปจนถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ภายในเวลาเพียง สามสิบ นาทีเท่านั้นเหมาะมากสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน หรือจะขับออกต่างจังหวัดก็ไม่ต้องกังวลเรื่องระยะทางมากนัก ห้องโดยสารของ Dolphin ปี สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบให้ทันสมัยยิ่งขึ้นพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด สิบสองจุดแปด นิ้วแบบหมุนได้รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันทรงดีคัททำให้ขับขี่ได้ง่าย และให้ความรู้สึกสปอร์ตนิดๆ เบาะที่นั่งหุ้มหนังสังเคราะห์แบบนุ่มนั่งสบาย และที่สำคัญพื้นที่ภายในกว้างขวางพอสมควรเมื่อเทียบกับขนาดตัวรถ ถือว่าเหมาะกับครอบครัวขนาดเล็ก หรือคนที่ต้องการรถขับง่ายแต่ใช้งานได้หลากหลาย ในเรื่องความปลอดภัย BYD ก็ไม่ทำให้ผิดหวัง Dolphin ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบ เอ ดี เอ เอส ครบชุดไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วแปรผันอัตโนมัติ และระบบช่วยจอดอัตโนมัติเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทุกเส้นทาง มาถึงเรื่องที่หลายคนอยากรู้มากที่สุดก็คือ ราคาขายในประเทศไทย โดยรุ่นมาตรฐานจะมีราคาอยู่ที่ประมาณ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนรุ่น Long Range จะอยู่ที่ประมาณ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับฟีเจอร์ที่ให้มา และแน่นอนว่าทาง บี วาย ดี ยังมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับผู้จองในช่วงเปิดตัว เช่นฟรีประกันภัยชั้น หนึ่ง ฟรีชุดชาร์จติดบ้าน และรับประกันแบตเตอรี่ยาวนานถึง แปด ปีหรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร แล้วแต่ว่าอย่างไหนถึงก่อน หากคุณกำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้าคันแรก ที่ทั้งขับสนุกประหยัดพลังงานดูดี และราคาไม่แรงจนเกินไป BYD Dolphin ปี สองพันยี่สิบหก ก็ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจไม่น้อยเลยครับ สำหรับใครที่สนใจอย่าลืมแวะไปทดลองขับที่โชว์รูม บี วาย ดี ใกล้บ้าน หรือถ้าอยากรู้ว่าเราจะมารีวิวรถรุ่นไหนต่อไป กดติดตามช่อง Car Matrix เอาไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ